เคไหมคะ
หากันจนเจอ
นะเป็นไงบ้างคะวันนี้มาวันนี้มาโชว์หวานเลยค่ะ Romrawin
โอเค ครับผม
สว่าง
ก็วันนี้ก็สนุกดีครับ วันนี้ได้มาเจอแฟนๆนะครับผมก็ขอบคุณแบบ Romrawin ด้วยเพราะว่าวันนี้เขาก็จัดแบบว่าเป็น Grand Opening Presenter คนใหม่เออแล้วก็แบบเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากเลยครับ
เออ ก็ ก็เลยจัดเพลงหวานๆมาเลยอย่างนี้เหรอ
ก็จัดเพลงหวานๆเลย
ใช่เขาเรียกว่าเป็นเดือนแห่งความรักด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเทศกาลเอ่อเทศกาลปีนี้เนี่ยคือต้องบอกว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยได้รับความรักอะไรเงี้ย
ใช่ อืม
เออ
ถึงแม้แต่กระทั่งคนที่โสดเองอะไรเงี้ยครับไม่เป็นไรเขาบอกว่า
โอเค
ไม่มีแฟนไม่เป็นไรหันมาข้างๆ ก็ยังไม่เจอใครอยู่ดี
เอาแรงมาก
แต่
โอ้ยอย่าไปช็อตเขา
หันแต่หันไปในหน้าจอจะเจอพวกเราสองคนไง
เอ
อ๋อ
เออแบบคอยรักแฟนคลับอยู่แบบนี้นี่เอง
อจริง
นี่ไงเขาก็มาดูต้าห์อู๋ออฟโรดหวานกันบนเวที
เต็มไปเลย เต็มเลยวันเนี้ย
ก็วันนี้วันนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นบรรยากาศที่เดือนแห่งความรัก ซึ่งซึ่งเอาจริง ๆ เดี๋ยว
อะไร
ยังไง
ฮะไม่ใช่อะไรเออรู้สึกว่าเราเราวันที่สิบสี่อ่ะผมแบบว่าเป็น
วันจริง
feel แบบว่าผมอยู่นู่นไง
อยู่ไหน
ใช่เขาอยู่เขาอยู่เกาหล
อยู่ไหนอยู่นู่น
อยู่เกาหลี
ี ไปทำงาน
ใช่ไปทำงาน
บินไปไหมล่ะ
ไปคน
ส่วน
เราบินตามไหมคะ
เดียว
ใช่
ผมก็ทำงานเหมือนกัน
บินตามสิ
แต่ผมมาทำงานแบบว่าตอนวันที่สามกลางคืน
ใช่ก็เลย
ก็อยู่คนเดียวครับเกิดเลยต้องอยู่แบบพี่เบิร์ด
เอา
โอ้ย
รู้ได้ไงว่าจะอยู่คนเดียว
เออ
ไม่วันนี้ก็เลยมาเหมือนเป็น feel แบบว่าเรามาแบบ pre วาเลนไทน์ก่อนให้กับแฟนคลับ
อ่
อ๋อ
ใช
า
่
หรือเรา
ให้แฟนคลับ
ต้องควงคู่ฉลองก่อนไหมฮะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ ผมก็อยู่คนเดียวมาตลอดนะครับ
อุ้ย
อันนี้คือบอกเขา
แหม ถ้าพูดอย่างนี้นะครับผมผมงอนนะครับ
เออ
ถ้าย้อนกลับไป 3-4 ปีที่ผ่านมานี้ไม่มีผมเลย
อ่าอยู่ด้วยกัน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 
เออ เอาเลย ผมจะงอนและงอนแบบจริงจังด้วย
เออ
เสียใจแล้ว
อ่ะ
เออ
อ่ะง้อไงคะ
เอาใหม่
จริง ๆอ่ะสิบสี่มีงานเข้ามาผมไม่รับนะ
ง้อไง
เออ
เพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะอะไร
อ่าติดงานเหมือนกันครับ
นี่ไงมันมีงานอื่นแล้ว
เอา เอาใหม่ว่าสรุปได้อยู่คนเดียวไหมวาเลนไทน์ปีเนี้ย
ผมไม่รู้จริงๆ อันนี้ไม่รู้จริงๆ
ไม่รู้ไม่รู้
แต่ว่าเบื้องต้นก็เอ่อเตรียมแมวเอาไว้ครับ แล้วก็เตรียมอาหารไว้สำหรับคนเดียว
ว่า
อืม
เตรียมอะไรก็ตามที่รู้สึกว่าไม่ทำให้ตัวเองเหงา
มีพี่บอยถกลเกียรติเขาสอนครับว่า
ก็
อย่าไปพูดอย่างนั้น
ว่าอย่า
เอายังไง
อ๋อ
อายเขา
เอออย่าเลยฮะ
สงสารพี่บอยเขา
เออโอเค ครับก็รอดูครับรอดูครับ
แต่น้องไม่อยู่ไม่ใช่มาไปสะพายเขานะเราอ่ะ
ผมเนี่ยนะครับ
บินตามไปเกาหลี
โอ
ไม่น่า
้
นะ
ทันครับ บินไปน้องน่าจะบินกลับมาพอดี
อ๋อ
อืม
เออ
ไปเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเขามีกำลังใจก็แต่ว่าครั้งนี้ก็ต้องให้กำลังใจเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เขาไปทำงานต่างประเทศคนเดียว
โอ้ย เออ
เขาไปแฟชั่นโชว์
อ่า
จะเหงาไหมคะจะเหงาไหม
จะเหงาไหมโอ้ยเหงาอยู่แล้วครับ ต้องมีคนบอกว่าซื้อตั๋วมาด้วยหรือเปล่า
โอ้ย
ว้ายเอาล่ะ
มีแน่นอนเพราะเห็นแฟนคลับหลาย
เออ
ๆ ท่านซื้อตั๋วตามไปแล้ว
เออ
เพราะว่ามันเป็น feel แบบว่าเวลาเราไปต่างประเทศไป fan meet อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีแบบมีทีมงานไปด้วยมีพี่ต้าห์อู๋ไปด้วยแต่พอรอบนี้ไปแบบเขาแบบทีมงานไปน้อยมากแบบน้อยมากจริงๆก็
เออ เออ
อ่า
ก็เหงาอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ
ไหนลองบอกออฟรถถ้ามี
มันเหงาขนาดไหนเพื่อต้าอู่มันจะได้แบบเปลี่ยนใจตามไป
เออถ้ามีพี่ต้าอู่ที่นู่นมันจะเป็นยังไงบ้าง
เอ อเผื่อเขาบินตามไปวันที่สิบห้า
เออ
ก็เหมือนที่ญี่ปุ่นนะฮะก็เหมือนแบบไปออนเซ็นด้วยกันอะไรอย่างงี้
ฮัลโหลฮัลโหลงั้น cancel งาน 13
เอ้ย
เอ
14 เช้าเลยครับ
กล้ากล้าจริงหรือเปล่า
อ
เว้ยแต่ว่าที่
รอเล่นรอเล่นครับรอเล่น
ที่เกาหลีเขาบอกว่าตอนนี้มีหิมะตกด้วย
เอ
เออใช่
อ่าใช่
อ
อ่าผมไม่เคยเอาจริงๆ ผมจะเป็นครั้งแรกที่จะได้ไปเห็นหิมะครั้งแรกในชีวิต
อ้าวแสดงว่าเขาจะไม่ได้ไปดู
เออ
First Snow คนเดียว
เออฮะ
เออ ไม่ไม่ใช่ First Snow แล้วปะ
First Snow ของ you ไง
ออฟออฟ first snow ของผมใช่ใช่ใช่
อ๋อ
first snow ของผมคือผมแบบไม่เคยเห็นหิมะจริง ๆ มาก่อนอะเคยไปแต่แบบ feel แบบสวนสนุก แล้วเราเข้าไปแบบไปบ้านหิมะแล้วเรา
อ่า
แบบ
อ่าดี
Dream World
เอออะไรอย่างงี้
เบอร์เออ
สรุปอยากให้พี่อู๋ไปด้วย
อ่ะเมื่อกี้
ใช่อยากไปเห็น
อุ้ย
moment ครั้งแรกด้วยกัน
เ
อุ้ย
ออนเขาสี่ออน
ออ
เบะเขาเบะ
ไม่เป็นไร
เอางี้
คือเขาทำงานกันทุกวันขนาดนี้เงินเนี่ยไม่รู้จะเก็บไว้ที่ไหน
เออ
คือตั๋วไปเกาหลีบิน first class นี่คือธรรมดา
เออ
สบายสบายเนาะ
คือขนหน้าแข้งไม่ร่วงเพราะไม่มีเพราะ
เออ
ขน
ไม่มี
เพราะว่า
เออ
ขนอยู่แล้ว
เลเซอร์ไปหมดแล้ว
ผลแล้วใครไม่รู้ผมเลเซอร์ไปหมดแล้ว
แรงมาก
อันนี้ก็คือเรื่องจริงครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องจริง
เรื่องจริงครับแทบขึ้นใหม่มายากมาก เพราะฉะนั้นคุณลูกค้านะฮะมาได้ที่นี่เลย
เออ
เอาที่ที่เมื่อกี้บอกว่าเลยนะไปออนเซ็นกันมาสองคน
เออ
ครับ
เป็นยังไงคะบรรยากาศ
ออนเซ็น
ไม่แต่ว่ามันคือมันเป็นครั้งแรกเลยที่รู้สึกว่า
ต้องถาม
ว่า
มันมันมันมีคนอื่นมันเลยรู้สึกแบบ
คนชวนดีกว่า
อ๋อมันไม่ใช่แบบไพรเวท
ใช่
อ๋อเหรอ
เออ
แต่ว่าแต่ว่าคนมันน้อยมาก เพราะว่าเราไปอยู่ที่นอกเมืองโยโกฮาม่าอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันได้บรรยากาศมันดีมาก
คนน้อยมาก
แล้วมันเกิดกันเองไหม
มันไม่เขินอยู่มันเขินคนอื่นมากกว่า
ไม่เกิดคนอื่นมากกว่า
มันวาวไหมคะวาวไหม
ว้าวมันถึงคน
ว้าวอะไร
แบบไปออนเซ็นอะไรอย่างเงี้ยวาว
บรรยากาศ
พี่เขาแกล้ง
ผมว่าคนอื่นเขาว้าวผมมากกว่าฮะ
บรรยา โอ
มันเป็นยังไงครับเราเป็น
้
ไม่ต้องพูดให้คนอื่นเขาพูด
ยังไงเราเป็นยังไง
เอออ่ะอ่ะ
ไอ้เรื่องอย่างเงี้ยเขาให้คนอื่นเขาพูด
เขาพูดไม่ได้เขาเป็นคนญี่ปุ่น
ออฟโรดรีวิวหน่อย
อ่า
บรรยากาศมันเป็นยังไง
คือ
ในการออ
บรรยากาศ
ขายของนี่เรื่องขายของนี่อย่าให้พูดนะ
นเซ็น
อย่าเข้าประเด็นนี้เด็ดขาด
อ่าเมื่อกี้บอกว่า
พี่ผมจะบอกความแสบของเขา
เออ
คือเราไปไปแบบไปแช่บ่อน้ำร้อนใช่ไหมมันจะอุณหภูมิแบบมันจะค่อนข้างแบบร้อนๆอุ่น
อย่าไปพูดเยอะ
เออ
มันยังไงครับเออ
ๆเขาแกล้งเขาแกล้งผมเวลาอาบน้ำเนี่ยเขาแบบเขาตักเขาตักน้ำแล้วก็แบบราดน้ำเย็นมาที่ฝั่งผม
ใช่แล้วตอนเย็นแกล้ง
อา
คืออากาศมันห่นาวมาก
อ่า
แล้วก็เลยรู้สึกว่า <laughs> พวกผมมาเสียงดังมากไปถึงว่าไปแล้วแบบอาย
คนอื่นคนอื่นเขานั่งกันนิ่ง
คนอื่นเขา มันเป็นบรรยากาศที่เงียบมากแต่มีเสียงแบบ อย่างเงี้ยแบบ
แปลก
เสียงผมแบบว่าเสียงดังมากใช่
เสียงแปลก
แล้วก็รู้สึกว่า
เออ
คือมันเป็นบรรยากาศที่จักจี้นิดนึง
ๆเออ
เออ
ใช่ครับ
ๆ แต่ผมประทับประทับใจเขาอย่างหนึ่งนะ
ยังไงคะ
คือตอนไปนวด คือเขาบอกแล้วว่าแบบนวดได้แค่คนเดียว เพราะเราอะต้องมีไปทานข้าวต่อ
เออ
ครับ
แต่ทีเนี้ยเขายอมแบบเขาไปเข้าไปนวดแล้ว ผมก็แบบเออไม่รู้จะไม่รู้จะทำอะไรเขาก็แบบมามาเดี๋ยวพี่ให้เราไปนวด
เขาเหงาไง
เพราะว่าผมบ่นว่าผมปวดหลัง
ส่วนผมไปนอนห้องหิน
ส่วนเขาไปนอนห้องอีก
ปวดคอมากไอ้
อีกอันหนึ่ง
อะไรก็ไม่รู้ว่า
ไปนอน ห้องหิน
ต้องหิน
มันเป็นห้องหินเขาเรียกว่าห้องหินสปาหิน
เออ
อืม
ครับ
ไอตอนแรกเราก็คิดว่าเราก็เป็นห่วงเขานะ แบบว่าเราไปนู่นคนเดียวแล้วเขาจะอยู่คนเดียวยังไงอ๋อไม่ใช่เขาไปที่ที่สบายกว่า
เออ
แต่ไม่ไม่ใช่เราเล่นเราเล่นเราเล่นแต่หมายถึงว่ามันเป็นความประทับใจตรงนี้ว่าเขาเสียสละให้ให้
สบายปวดคอมาก ปวดคอมาก
อ่
ผมได้ตลอดอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาอยากทำอะไรเขาอยากไปวิ่งก็ไปด้วย
า
ช่วงนั้นขนาดป่วยแล้วนะ
โอ้
อืม
ยทุ่มสุดตัว
ภาพรวมก็ฟินนะเนาะออนเซ็น
มันก็มันก็ฟินครับมันสบายตัว
สบายสบายพี่ถือว่าไปพักผ่อน
สบายตัวใช่
แต่เราไม่เขินกันเลยเหรอแบบนี่ต้องแบบอยู่นิดเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ว้าวบริการโชว์ Amazing อย่างเงี้ย
ก็ไม่นะพี่โอ้โห รู้จักกันมาสี่ปีแล้วนะสี่ปี
เออ
เออ
กว่านี่ก็คือมัน
ก็แสดงว่าทุกซอกทุกมุมเห็นหมดแล้ว
เอามันจะเขินตอนหน้าคนอื่นมากกว่า
เอ
เอาเห
เอ
ใช่
รอ
อ
อ
มันแบบมัน
เออ
ถามว่ามันจะเขินไหมแต่ว่าเราเปลี่ยนความเขินครับ
เออ
เออ
เราเปลี่ยนแค่มุมมอง
ให้เป็น
เป็นความขิงเหรอคะ
เป็นอะไรอ่ะความขิงเหรอ
เป็นความขิง
เออ
เราจะรู้สึกเปลี่ยนไปทันที
เออ
แล้วแล้วขี่เขายังไงขี่เขายังไง
คือเราเราไม่
ขิงยังไงเรามีอะไรให้ขิง
ก็ไม่เห็นขิงเขานะวันนั้นอะ
มีอาทิเช่นไหม
ไม่เรา
เรามีอะไรขิง
อาทิเช่นเออ
เรา hello I'm from Thailand
เขา เออ
ก็ประมาณหนึ่งครับ
แล้วของออกรถแล้วคะ
เออ
ครับ
เอามาขิงมีมีอะไร
ไงคะ
ไม่ให้ให้เขาขิงมีคนเดียวฮะ
ขิงไหม สรุปอะไรดีสุดตอนนอนเป็นอะ
ครับผมว่าอ่ะผมให้ตอนตอนแช่บ่ออะ
เออ
บ่อบ่อ
เออ
แต่ว่ามันจะฟินกว่านี้ถ้าสมมติเราได้ไปบ่อแบบธรรมชาติแล้วก็แบบ
บ่อ บ่อน้ำเย็น ธรรมชาติจริงๆอยากไปเนาะท่ามกลางหิมะอะไรอย่างเงี้ย
ได้เห็นแบบวิว จริงถ้ามีเวลา
ไว้ปีหน้าปีหน้า
มีเวลาไปเที่ยว
คือรอบหน้าแล้วต้องต้องนัดคิวแล้วรอบหน้า
รอบนี้แหละครับ
ใช่ เพราะว่าไปญี่ปุ่นผมก็ชอบฉ่ำมากเหมือนกัน
โอ้ยเดี๋ยวเขาช็อปเยอะมาก
ชอบมาก
ต่างกับผมเลย รอบนี้ไปญี่ปุ่นไม่ได้ซื้ออะไรเลย ไม่ได้ใช้เงินเลย เพราะว่าไม่รู้จะซื้ออะไร
อืม
แล้วซื้ออะไรให้เขา
เพราะเขาไปซื้อมาหลายประเทศแล้วไง
เออ
เออ ผมเป็นประเทศแรกที่ไปซื้อ
แล้วซื้ออะไรให้เขาไหมอ่ะ
ซื้อไปแล้ววันเกิดเขา
อ๋อ
เออวันเกิดให้
ใส่มาอวดหรือยัง
ยังยัง
เออวันเกิดให้อะไรให้อะไรวันเกิดให้อะไร
เดี๋ยวรอให้เขาถ่ายรูปลงดีกว่า
เออสรุปเออสรุปให้อะไรอ่ะสรุปให้
เอาเหรอเหรอ
สร้อยสร้อยเล็กๆน้อยๆน่า
อะไรเธอเอาซอย
ทำไมถึงเลือกซื้อสร้อยอะครับ
รักน่ารัก ใช่ครับเจ็ดหลักแล้วครับ
เจ็ดหลักเลยเหรอ
ไม่หลักครับ นับหลักทศนับหลักทศนิยมไปสามหลักได้เจ็ดพอดี
ทำไมถึงเลือกซื้อสร้อยอะ
หกหลัก เออ
อะไรนะครับ
ทำไมถึงอยากซื้อสร้อยให้เขา
คือแอผมรู้สึกว่าจริงๆ ซื้อแล้วอยากให้ใส่ได้บ่อยๆ พวก accessory มันอยู่กับเขาแล้วมันอยู่ได้บ่อยอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นแบบว่าพวกสร้อยพวกอะไรมัน
เออ เออ
ถ้าเสื้อมันซื้อแล้วครั้งหนึ่งมันก็จบหรือว่าแบบของใช้อะไรอย่างเงี้ย พวกสิ่งที่มันซื้อแล้วใช้ได้บ่อยๆ แล้วเป็นมูลค่าเพิ่มไปนานๆอะผมรู้สึกว่าซื้อเขาเก็บไว้
แล้วสร้อยมันพิเศษยังไงบ้าง
สร้อยอะไรคะทองคำหรือมูลค่าเพิ่ม
เป็นสร้อยทองหรือเปล่า สร้อยทองไหม
มูลค่า
เป็น
เออ
เพิ่มสร้อยทอง
สร้อยทองตีโป่งครับ
สิบบาทเนาะ
เอาเอาดีๆ
บาทเดียวฮะ
เอาดีๆ
ไม่ถึงบาทด้วย
เออ เอาดีๆ เป็น
เออ
ก็สร้อยก็สร้อย accessory น่ารักน่ารัก
สร้อยอะไรเออ เป็นเป็นเป็นคู่กันหรือว่าคนเดียว
ผมมีผมมีเป็นข้อมือนี่ของผม
นี่ไงเอ
เหมือน
อ
อ่ะเป็นไงครับชิ้นนี้เราปลื้มไหมครับชิ้นนี้
กันนี่
เออ
โอ้ยจริงๆ ชิ้นไหนก็ปลื้มครับ
เออ
ชอบยิ้ม
อยู่แล้ว
เออ
มัน คืออะไรที่เขาซื้อให้แล้วมันมันก็คิดว่าเขาคิดมาดีแล้วเพราะเขาก็เป็นเจ้าพ่อแห่ง
เออ
accessory
อ่า
นี่ถ้าจะเห็นนะติดตามในแบบ IG เขาในแบบในโซเชียลมีเดียเขาอะเขาเป็นคนที่อินกับการซื้อเครื่องประดับ อ่าดูแต่ละอย่างไม่ซ้ำผมมีตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยผมยังมีแค่อย่างเดียวเองแค่เรือนเดียว
เออ
เขามีแบบโอ้โหประดับนู่นนี่นั่น
เต็มตัว
ของแฟนคลับทั้งนั้นแหละ
ตั้งเท่าไหร่ โอ้โห
พี่ไม่ไม่อะไรจะเป็นอะไรกับพวกนี้อยู่แล้ว
นี่แต่
แล้ววันเกิดเราให้สร้อยวาเลนไทน์นี้ให้อะไรคะ
ยังไม่อยู่
ไม่อยู่
ไม่มีไม่มีแบบให้ก่อนหรือว่าย้อนหลัง
ย้อนหลัง ก็บินไปหาจบจบ
อะไรนะครับ
ให้ก่อนหรือว่าย้อนหลัง
จริง ๆ คิดไปแล้ว
เฮ้ย
เออ
เจ็ดหลัก
เฮ้ย
มันมัน
อีกสักเส้น
ไม่แต่ว่าผมเป็นคนแบบนี้นะ ผมเป็นคนแบบไม่เอาไม่เอาเงินผมอะ
อ่า
เออ
ถ้าสมมติว่าสมมติถ้าจะทำอะไรแบบ มัน experience อะมันดีกว่า
อืมประสบการณ์ครับ
มัน มันเลยตรงอะไรสิบสองราศีวะที่บอกว่าได้แฟนรวยเวอร์ราศี
หมายถึงราศีใคร
อืม
อุ้ยพี่ดูรายการด้วยนะเนี่ย
ออฟโรดเออ
เอ
อุ้ยเขิน
ออฟโรดต้าห์อู๋
อ
ติดตาม
เออ
เขาบอกจะได้แฟนรวย
ราศีใดแต่ไม่ใช่ราศีเรา
อ้าว
ราศีอ้าวสรุป
เออ
อ่ะของของของคนอื่นใช่
ไม่ใช่ราศีเหรอ
ของคนอื่น
อันนี้พี่พี่อ๋องพี่อ๋อง
ของคนอื่นพี่อ่องได้ไป
แต่เขามองว่าแบบเรารวยไง
พี่อ๋องได้ไป
เออ
รวยเวอร์
เออ
ผมเหรอครับ
เออ
โอ้ย
เฮ้ย
พูดถึงการทำงานเยอะ แต่ว่าเช่นเดียวกันผมก็ดูแลคนเยอะดูแลคนเฒ่าคนแก่อาม่าอย่างเงี้ย
อ่า
เออ
ตัว
นี่เพิ่งทำบ้าน
เออ
ต้อง
เสร็จย้ายบ้านไปทำสตู
อืม
เออ
ทำให้หม่าม้าหม่าม้าเลิกเล่นงิ้วแล้ว
อืม
ใครอยากเล่นงิ้วหรือสนใจอะไรรายการช่องไหนนะหม่าม้าผมนะฮะ
อ่า
รู้เยอะ
ขายของให้มามา
ไปเรียนไปเรียนไปเรียนกับหมา
ขายงานเพิ่มให้หม่าม้าด้วย
ขายของให้มามา
เออเออ
แล้วหม่าม้าตลกมากขยันทำงาน
เออ
ไม่มีโรคอะไรเลยความดันไม่มี 65 แล้ว
หักหักเปอร์เซ็นต์มามาหรือเปล่า
ประกันเขาหักอยู่แล้วฮะทำบ้านไปทำบ้านไปห้าแสนเนี่ยบอกว่าหม่าม้าหักเงินมาคืนผมนะ
เออ
ไม่ได้ให้นะ
คือกำลังจะบอกว่าจ้างเออ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวได้กลับมาแบบร้อยเท่าพัน
โอ
เออ
เท่า แบบการทำบุญที่ดีที่สุดคือให้พ่อกับแม่นี่
้
ใช
แหละ
เอ้ย
่ ให้อยู่แล้วแต่เอาคืน
อันนี้คือล่าสุดคือ
เหมือน
ล่าสุดคือทำบ้านใช่ไหม
ใช่ครับ
อ
เพราะว่า
ืม
แบบว่าคือพอคนเกษียณแล้วอะครับ สิ่งที่เขาอยากทำคือเขาคงไม่ได้อยากได้เงินเฉยๆอะเขาคงอยากมีอะไร
อืม
อืม มีอะไรทำ community
ทำอะไรอย่างเงี้ยครับ เราเลยรู้สึกว่าแกล้งเป็นภาระให้เขาหน่อยดีกว่า อุ้ยเป็นหนี้อะหมามาทำงานหาเงินให้ลูกหน่อย
โอ้โห
เอออ่า
ก็คือแกล้งอยู่นะตอนนี้
แกล้ง
แกล้งอยู่
อะอย่างนี้มามาก็รู้แล้วสิ
ใช่
เอา
เออ
มามารู้แล้วนะ
เอาเออ ใช่ นี่ไงหมามาดูอยู่ อ่ะ จบแล้ว
อะ
มามารู้ละ
เราไปหลอกแม่เราไม่
ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปบอกเดี๋ยวค่อยไปบอกอย่างอื่น
ไปลอง
โอเค
โอเค
อ่า
ขอบคุณค่
ขอบคุณคร
ครับ
ะ
ับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ็นดู ไปไป
ดูฝากบอกมามา
หาอะไร
หาอะไรอะหาอะไร